อย่าว่าแต่มึงเลย
มันมาชนแล้วนะมันมาชน
กูดูแลแบบเล่นชิวๆมากเลย
มาเอาเลยเอาเลยอย่ากลัวอย่ากลัวเฮียแดดร้อนสัตว์
มึงพระเอกเหรอมึงฟอร์มพระเอกเหรอ มึงก้มดิ ไอ้โฮปใจเย็นเพื่อนโอ้
ได้รีวายเต็มผมอ่ะ
โคตรว้าไปสัตว์
มาแต่ค่าแรงมาแต่
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ยคันนี้แบงค์
ใครฮัลโหลมึงใครเนี่ย
ไอ้แบงค์กันนั้นอ่ะ
ฮัลโหลไอ้เฮียรถกระจกรถลงหน่อยดิสัตว์
ไอ้เบียร์ไอ้ลิวขึ้นมาบนเขาอาหารไปลิวขึ้นมาเขาอาหาร
ไอ้เหี้ยร้อนนะมึงร้อนปะ
ยิงไปเลยนะไม่ต้องกลัว
ร้อน
อะไรมีบ้างมีบ้างอะไร
ไม่มี
ไม่ร้อนว่ะ ลากูไม่
1662
ดิวมึงจะลงทำไม
ใส่กระสุนกับมัน
แล้วผมจับนะพี่
เว้ยกูไม่ร้อนว่ะเวลากูไม่ตรงพวกมึงว่ะ
มึงทาครีมกันแดดมาเปล่าวะ
เอาเวลาผมมัน 10 โมง 5 10 โมง 11เองชั่วโมงเนี่ย
ยาวใช่ป่ะไอ้เฮีย แม่งอะไรอ่ะ ปั่นกูจะว่าอุ้ยโดนสวยสวยสวยน้อง กูบอกแล้วสามก็บอกเฮ้ยฟังพังฟันตุยวัดตุยเดี๋ยวเก็บแม่งก่อนเลยตัวหลุดไอ้สัตว์ เหี้ย
แดงจะพังอยู่ป้ายเขียว
เฮ้ยก่อนถึงป้ายเขียวมาแตงแดงสองคันพังแล้ว
พังแล้วไปเอาพี่โจ๊กไปเอาพี่โจ๊ก
มาเจมา ขอคนลงไฟหน่อยเจ
ยิง5 คนลงไปก่อน5 คนลง5 คนลง5 คนก่อนเพื่อน
ไปเขียวนะ
ลง5 คนนะ
ตายนะไอ้ตรงรางไฟอ่ะ
ตรงกูตรงไหลไหลวางเอพี
นันตัวมันจะแตกนันตัวมันจะแตกแล้ว
บีมีเอา
นวดไฟก่อน นวดก่อน
ก่อนนะนวดก่อนช่วยนวดลงแค่คนลงแค่คน ก่อน
นวด
มึงบ้านปั๊บมึงเข้า EMP ดิปัก EMP อีกนะ
ลงไฟลงไฟ
อ่ะลงเลยลงเลยลงเลย
ยิงเลี้ยงกูดิ
เออ
ตกนะเอ้ย
เออ
กูลงนะ
เอ๊ะ
ลงไปอีกดิลงไปอีก
กูมาแล้ว
นาโนดินาโนดิ
ไว้เบิร์ด
จับกูดิดูจับดิดูจับมันจับ
ดูปลาดูปลาดู
อย่าลงหมดนะอย่าลงหมดนะเบิร์นเยอะๆเบิร์นเยอะๆน้องฟังกู
ปัก EMP เพื่อนหน่อยปัก EMP เพื่อนหน่อย
เยอะจัง
ไม่ต้องลงนะไม่ต้องลงนะ
จับดิ
มันขับเลยมันขับเลย
ต้องเองมันรู้
ปาต้องไปปัก EMP ว่ะ
หลังบ้านเนี่ยหน้าคุกเนี่ย ขาวนะ
หน้ามันลงเยอะนะ
รถประมูลมัน
เริ่มลงเยอะนะ
ไปอยู่ไปอยู่ ค่อยๆลงอย่าลงทีเดียว
วาย
พี่ดิวหลุดนะรถพี่ดิวหลุดนะเข้า EMP แล้วรถพี่ดิวเข้า EMP จะพัง
กาดหน่อยกาดหน่อยกาดหน่อยเพื่อนเพื่อนตายไปกาดหน่อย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 
ยิงเลี้ยงให้ผม
ไฟสบายมึงเอาเฟอร์ขาวอย่างเดียว
สบายสบายรถมันไม่ได้ยิงในไฟเลยโดนไล่ยับ
ฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
ทางมันทาง
ได้มาเร็ว
ป้ามากักถอยมากักได้ป้าถอยมากัก
โอเคโอเคโอเค
บ้าน
ไอเปิดเร็วเร็วเอาไฟเร็วเร็วเอาไฟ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 เอาไฟ
บ้านเราฝั่งเมืองบนนะบ้านเราฝั่งเมืองบนฮัลโหลบ้านเราฝั่งเมืองบน
กูวางยิงพีฟังกูกูวางยิงพีตรงไฟเขียวระวัง
ไอพี่โจ๊กวาง EMP นะตรงนี้อย่าเข้ามานะ
ป้าเร็วนั้นนะเดี๋ยวยิงเลี้ยงให้นะป้าเอาศพมากักได้
โฮปมันไปไหนโฮปไปไหนเพื่อนโฮป ไปไหนเพื่อน
ผมอยู่ตรงกลางแล้วเพื่อนบัญชีก่อนเลยผมอยู่ตรงกลางแล้ว
โอ้ยโดน4 เม็ดติด
แม็กอะไรนะไอ้รีไวรีไว
ไอ้ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย
หาอยู่ใจเย็นน้อง
มึงจะวิ่งหาพ่อมึงเหรอ เออวิ่งอยู่ได้ไอ้เหี้ย
นาโนดี้ตัวชุบอ่ะ
ตกยิงแล้วมันตกยิงแล้วมันตก
นาโนไม่แต่ง
ไอ้เหี้ยนี่โดนกูนะ
คุย โจ๊กเอาโจ๊ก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 
โอ้โหตีกูหาพ่อ
โจ๊กตาย
มึงตีกูไงไอ้ควาย เออ เหี้ย
นอส
อุ้ยอุ้มเด้งหน่อยพี่เด้งหน่อย
ไม่ต้องเตลไม่ต้องเตลไม่ต้องเตลไอ้ยังเตล
กากกากจัดเลย ลำคอไม่ดังพอถึงก็ต้องบูทอีกระจอกอีควายเฮียเทียบกูไม่ มึงห่างกับกูมึงห่าง
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
มาเชียร์ได้ไหม
เอ้ยปืนลงหน่อยปืนลงหน่อยเอ้ยปืนลงเอ้ยปืน
เจถือศพปรับปืนเจสั่งหน่อยเจ
ปืนหน่อยตรงนี้
เซตสองเอ้ยเอ้ยเซตสอง
ถือศพเป็นปืนนวดนวดหน่อยนวดหน่อยมันตื่นเยอะมันตื่นเยอะนวดหน่อย
ได้ดิซุนจัดเลยรถมูลมัน
เฮ้ยเล่นได้สัตว์เลี้ยงกูดิถือศพเลย
ล้มมาซ้ำได้นะมันแตงเงิน
รถประมูลดิเออ
มึงขับรถวนไฟหน่อยหลังบ้านเนี่ยหลังบ้านเนี่ย
จับดิ คน
ยอนยอนมึงลงมาถือศพไปแล้วยอนถือศพยอน
ได้
เฮ้ยแม็กมัน
มาออกมาออกกูปักเอพีเพื่อน
รถไฟรถ
แล้วกูออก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 แล้ว
เฮ้ย
แตงสีดำหลังบ้านมา
ได้บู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 ได้
ตกไปดิตรงนี้
สวยพี่
จับกูหน่อยมาแต่ง
มีฟ้อหลังมีฟ้อหลังมีฟ้อหลัง
หลังพี่ระวังระวัง
เดียวถือศพเดียวถือศพ
จับขาดเลยจับ
หน่อยบอสซ้ำบอสซ้ำก็ถือศพหน่อยสวย
จับขาดเลยจับขาดเลยรถมันเจ็บ
รถไฟมึงเอามันดิ
ล็อกให้อยู่
กาไม้แปด
เร็วยิงมันเดี๋ยวพี่จะทำให้พี่เร็วยิง
นาโนแตกนาโนแตกเขาจับเลยนาโนแตก
ตามบิ๊กโจ๊กซ้ำตามบิ๊กโจ๊กซ้ำ
แตกเขาจับเลยจับเลย
คมคม
นะจับเลยนะปืนอ่ะปืน10 กระบอกมึงไล่จับดิ
คมมาก
ไอ้ประมูลอยู่ไอ้จบกูแล้ว
เนี่ยโอ้มึงจะตัด
เหรออีควายมึงจะปากดี
ใจเย็นเพื่อนไหนมาใจเย็น
ไอ้นอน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 
ไปหน่อยเรามาหน่อยเรา
ตัวนี้อยู่ที่เนี่ย
สะพานเหมืองใต้สะพานเหมืองมาช่วยหน่อย
ลั่นเว้ย คมคมลั่นลั่น
แล้วเขาก็หัน
ไอ้เอาศพไปตรงนู้นดิ
คม
พี่มาร์ทโอเค
เขาก็หันเขาก็หันเขาก็หันเขาเราไปเส้นอาเทน่า
หมดยัง
ยิงให้หน่อยดิยิงให้หน่อย
พี่มาร์ท
เทน่าแล้วเส้นอาเทน่าเราขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา
กูสู้กูเหี้ยโคตรกากแก๊งมึงสู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวไอ้น้องก็จอก
โอเคโอเค
มันไม่ไหวเลยว่ะพวกเนี้ย
ใต้สะพานเหมืองใต้สะพานเหมือง
พูดต่อพูดต่อจุ
เส้นสามท่อนะลงเส้นสามท่อ
ถือศพหน่อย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 เพื่อน
อยู่หลังบ้านเข้าเมือง
ต้องมาถือศพหน่อย
ใต้สะพานเหมืองแต่ครับ
โอเคโอเคเคลียร์นะเคลียร์นะ
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยถือศพหน่อย
อาเทน่าเยอะนะ
เส้นนากินะนะ
มึงสู้กูไม่ได้มึงสู้กูไม่ได้ไอ้สัตว์มึงสู้กูไม่ได้
ถือศพ
แบบว่ามีผัว
ปองถือศพก่อนพี่เบลถือศพถือศพถือศพก่อนถือศพก่อนถือศพก่อน มึงสู้กูไม่ได้บอกแล้วมึงสู้กูไม่ได้ห่างห่างไอ้สัตว์ห่าง
ผมไล่ประมูลอยู่เขาไว้วูดแตกสี่แล้วประมูลแตกสี่
ผู้หญิงไม่มีด้วยหรอ
มีใครมาช่วยไหมมีใครมาช่วยไหมพี่
จะพ่นไหมจะพ่นไหม
ผมมากอ้าวลูกนี้เก่งไหมล่ะ
รอห่อแล้วก็เดี๋ยวคอยบนข้างนอก
พี่พูดได้มาขับไปกูหน่อยพี่พูดได้มาขับไปกูแป๊บนึงกูขอทำอะไร
ไหนสี่ศพนะตรงเนี้ยเซิร์ฟไหนสี่ศพนะ
พี่พูดได้อยู่ตรงนี้
เจมกลับมาส่งเจม
อยู่ตรงเนินอยู่ตรง
กลับมาแล้วกลับมา
ไม่
ลง
ลงน้ำนับศพ
มาอยู่ไหนแล้วมาอยู่ไหนแล้วมา
พี่พูดได้อยู่ตรงเนินอยู่ตรงเนิน
ลูกนี้ไงครับ ลูกนี้เก่งอ่ะ เนี่ยผมบอกแล้วผมไม่อยากจับมีดพอจับมีดแล้วเป็นอย่างเงี้ย สัตว์ ไปเอาศพมาเอาศพมาสองอุ้มสอง
เก่งครับ
เฮ้ยรีบห่อรีบออกเลยรีบห่อรีบออกเลยจะได้ไม่ต้องใช้ฮาคิรีบห่อรีบออกเลย
เหลือสองศพน้องเหลือสองศพ
กระเป๋า1662
พี่ได้ไหม
ห่อแล้วนะไอ้เหี้ยเพื่อนห่อแล้วมึงห่อ
ห่อเลยห่อเลยห่อรีบห่อ
ไป
ตรงที่ได้ป้าอยู่ไหนป้า
เก่งมาก
โอเค
กำลังไปมากำลังไปกำลังไป
ห้าหกนะห่อห้าหกนะ
ตรงทางลงฟรีเวฟอ่ะ
ทั้งหล่อทั้งเก่ง
เหลือหนึ่งศพเหลือหนึ่งศพหนึ่ง
ฮะกู
กดให้อยู่
ป้าห่ออะไรครับปะ
ใช่กดศพได้ปะ
ขับไปมาหน้าบ้านโอเค
ได้
มันก็เห็นนิดเดียวนะไม่เป็นไรนะไปเปลี่ยนรถเป็นสีส้มอ่ะเนียนเลยอ่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่องมา
มีสองศพด้วยนะตรงไปอ่ะตรงที่เราไป
เฮ้ยฮัลโหลฟังหน่อยดิฟังหน่อยดิรถประมูลมันหลุดอ่ะใครจะเอาไหม
สี่ประตูปะ
เอาไปตัด GPS อ่ะ
ฮัลโหลรถเป็นควาย
ใช่รถสองนะรถสองนะแรง
รถอย่างควายเลยเก็บไว้เลยคันนั้นอ่ะ
แรงนะเว้ยมันแรงนะเว้ย
จะถึงคาสิโนแล้วมาจะถึงคาสิโนแล้ว
มีศพนึงมีใครมือว่างไหมมีศพนึง
เหลือ
เฮ้ยไปเอาศพว่างหน่อย
นัด